สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อ นี่คือตลาดนัดคลองถมเนี่ยมื้อแลงครับอยู่หน้าห้างซีเจมอ อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดตรงข้ามปั๊มปตททางออกไปอำเภอกุฉินารายณ์ นะครับอืมเอา อันนี้คือเห็ดครับกิโลละร้อยครับเอาเลยล่ะ บ่ต้องย่านกล้อง <laughs> เอาแต่เห็ด แต่ว่าผู้ซื้องามๆที่ร้อยเอาอยู่ดอก เห็ดฟางนะครับกิโลละร้อยมักดอกตูมก็ได้เด้อ มักดอก ครับครับมักดอกตูมก็ได้ดอกบานก็ได้ ดอกตูมนี่ค้ำตาเหลือก
แม่มื้อนี้พ่อนี่พาไปเลาะ
นี่ผู้ซื้อได้เอาจากโลแล้วครับผู้ซื้อเอาจากโลนี่
เอาเครื่องหนึ่ง
เอาเครื่องหนึ่งเครื่องดอกบ่หรือเครื่องหยัง เครื่องโล บ่แม่นเครื่องดอกเนาะ
โลละร้อย
โลละร้อยครับเห็ดฟางเรางามงามตัวนี้เด้อเราปลูกเองได้เนี่ย
สาวจ้า
เราปลูกเอง
แม่เอาเจ้าเอาซุ้มนี่บ่
ใกล้กับบักพริกนี่ละ ใกล้กับบักพริก บักพริกก็ปลูกเอง
จ้าปลูกเองจ้าพี่
บักหอยนี่ปลูกเองบ่เนี่ย
เก็บเอง
เก็บเอง <laughs> อยู่หน้าเฮา เอาเลือกเลยครับตามใจชอบมักดอกไหนเลือกเอาเลือกเอาแม่ค้า บุฟเฟ่ไปเลย เอาเริ่มจังเริ่มจักบาทเหรอห้าสิบสี่สิบ
สิบสี่สิบ
โอ้ห้าสิบสี่สิบ นี่แม่ค้าปลูกเองครับ นี่คือตลาดนัดคลองถม วันจันทร์ยามมื้อแลงนะครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด อยู่ห่างซี่เกมอเด้อหน้าห้างบ่แม่นในห้างนะครับ อยู่ตรงข้ามปั๊มปตทขายดีบ่ดีเบิ่งเอาครับผู้ซื้อ เอาผู้ซื้อคือผู้งามแต่นี่ไหมผมทายเอาผู้ซื้อก็นั่งงามๆเนี่ย สวัสดีละ โอ้ยคือง
ขายบ่งามดอกเก็บไปเฮ็ด
งามซ้ำเฮ็ดแล้ว อืม เอาจิโลร้อยเนาะดอกบานกันร้อยที่กันบ่ครับบ่โอ้ร้อย อ๋อเป็นลูกสาวบ่ครับบ่โอ้
เงินหลาย
ลูกสาวงามได้ผู้ใดลูกสาวเดี๋ยวนี้
ๆสิได้แม่
โอ้ย
ได้
ลูกสาวงามได้แม่ละมั้งแม่นแท้แน่นอน บ่เถียงโอ้ย โอ้มีเป็นโกดังด้วยเนี่ยแม่คุณน่ะ <laughs> มีเป็นโกดังนะครับ ดิ อืมอืมจักหน่อยก็มีคันขายหมด
สีเกียจ้า
ขายเหมือนกันมีผู้หนึ่งแบกมาให้คือเก่านั่นล่ะ ผู้แบกตั้งหากเอาเริ่มแต่สี่สิบบาทนะครับจานหนึ่งนี่ละโลละร้อย
มาเด้อจ้า
นะมาเด้อบ่ได้นี่เออนี่นี่ผู้ซื้อนี่กำลังนับเงินล้านอยู่นี่เอา อืมปลูกเองเด้อ โอ้ขายเป็นตาแซ่บดีของเรา คำละดอกครับดอกคำบักใหญ่ดอกตาเหลือกคำตาเหลือก <laughs> พริกปลูกเองเห็ดปลูกเอง บักหอยก็ปลูกเองอืมเอา ข้าวปุ้นได้ปลูกเองบ่ ปลูกเองคือกัน <laughs> กว่าจะได้มาสิ ขอบคุณหลายได้แม่ค้าเด้อขอบคุณหลายครับ นี่แม่ค้าเด้อ